สวัสดีค่ะ KruKat Nattaphat นะคะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่อง การเปลี่ยนสถานะของสสารค่ะ สสารนะคะก็ได้แบ่งออกเป็นสามสถานะนะคะ ได้แก่ของแข็ง ของเหลว และแก๊สค่ะ และคุณสมบัติของสสารทั้งสามสถานะนี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้การเปลี่ยนสถานะของสสารกันเลยนะคะ ไปกันเลย เรามาดูที่สถานะของแข็งกันเลยนะคะ ถ้าเพิ่มความร้อนให้สสารในระดับหนึ่งนะคะ ของแข็งก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวค่ะ เราเรียกว่าการหลอมเหลวค่ะ ส่วนของเหลวนะคะ เมื่อเพิ่มความร้อนขึ้นไปอีกในระดับหนึ่ง ของเหลวก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊สค่ะ เราเรียกว่าการกลายเป็นไอค่ะ แต่ถ้าของแข็งนะคะ ถ้าเรามีการลดความร้อนลงในระดับหนึ่งนะคะ ของแข็งก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊สค่ะ เราเรียกว่าการระเหิดค่ะ และแก๊สนะคะ ถ้าลดความร้อนลงไปอีกระดับหนึ่ง แก๊สก็จะเปลี่ยนเป็นของเหลวนะคะ เราเรียกว่าการควบแน่นค่ะ ของเหลวนะคะ ถ้าลดความร้อนลงไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ของเหลวก็จะเปลี่ยนเป็นของแข็ง เราเรียกว่าการแข็งตัวค่ะ และยังมีแก๊สบางชนิดนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นของแข็งได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านการเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวเลยนะคะ เราเรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ สำหรับการเปลี่ยนสถานะของสสารก็ครบแล้วนะคะ ทั้งสามสถานะของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สค่ะ ลูกศรสีแดงนะคะ ที่KruKatพูดว่าเป็นการเพิ่มความร้อนนั่นก็คือการดูดความร้อนนั่นเองค่ะ ส่วนลูกศรสีฟ้านะคะ ที่KruKatใช้คำพูดว่า ลดความร้อนลงนะคะ ก็คือเป็นการคายความร้อนนั่นเองค่ะ ครูแคทมีตัวอย่างหนึ่งมาให้ดูนะคะ กระติกน้ำค่ะ กระติกน้ำเป็นของแข็งก็ใช่นะคะ แต่ครูแคทมินี่ค่ะ หวานเย็นค่ะ ตัวอย่างของหวานเย็นนี้นะคะ นี่ก็คืออยู่ในสถานะของของแข็ง ก่อนที่เขาจะเป็นของแข็งก็คือเขาก็เป็นของเหลวมาก่อนนะคะ ไปลดความร้อนนะคะ โดยการเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ สถานะก็จะเปลี่ยนไปก็จะกลายเป็นของแข็งค่ะ อย่างที่ครูแคทพูดไปแล้วนะคะ ก็คือการเปลี่ยนสถานะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะของสาร แต่องค์ประกอบภายในของสารยังคงเดิม และสารสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ค่ะ สำหรับการเปลี่ยนสถานะของสสาร ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ครูแคทก็ขอขอบคุณแหล่งที่มาของเอกสารอ้างอิงต่างๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องครูแคทด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ